อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ไม่บอกผมเลย <laughs> หูน่ากลัว
คันนี้ 340 ตัวเดิมๆ
โอ้โหขับดีมาก
ขับดี EVO ถ้าขับแล้วจะรักเลย
มันนิ่งแต่มันก็ดูเถื่อน แต่มันก็ไม่ได้แบบโวยวายอ่ะ คุณเข้าใจ feeling ปะ
วันนี้พามาขับรถเล่นครับ Evo 9 GSR จาก iToki JDM Shop
ต้องมาทางนี้อะดิ เป็นรถที่ขับ
Restore มั้งเครื่องเครื่องประกอบใหม่ช่วงล่างทำใหม่หน้าไม่กล้าเบิกแสนสี่
เรามาประกอบ โอ้โห ฉ่ำเนาะ
เออมันมันสวยอ่าใช่
อันนี้เราอยู่กับพี่เอกพี่เอกสวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีครับ
แต่วันนี้จะมาแปลกนิดนึงเราจะมาคุยรถที่หลัง เอาเป็นคร่าวๆสั้น ๆ แล้วเราไปขับรถกันเลยพี่ คันนี้คือรุ่นอะไรครับ
อันนี้เป็น Evo 9 GSR ครับ
แล้วมันต่างจาก Evo 9 เดิมยังไงพี่
เอ่อ มันคือ Evo 9 เดิมนั่นแหละ อ่า เป็นตัวมาตรฐาน
อ๋อ
แต่ว่าข้างนอกอะทำเป็นลุค MR
ลุค MR คือตัวพิเศษใช่ไหม
อ่า ใช่เป็นตัว Mitsubishi Sport
ไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะขับแล้วเป็นไง นี่เดี๋ยวให้พี่เอกขับก่อนเลย ค่อยกลับมาดู
อ่ะได้ครับ
ดูข้างในก่อนโอ้โห เท่จัดโอ้โหทำไมมันนิ่มขนาดเนี้ยพี่
อืมประกอบใหม่ทำใหม่ทั้งคัน
เออนะ ทำใหม่ทั้งคันคือตอน
ใช่
พี่ซื้อมามันเป็นยังไงอ่ะ
ตอนที่มันมามันโซมมันเป็นสีส้ม
อ๋อ คือพี่กลับสีใหม่เลยเหรอ
อ่า ใช่ทำใหม่ทั้งคัน เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้โห
restore มั้งเครื่องเครื่องประกอบใหม่ช่วงล่างทำใหม่ทำใหม่ทั้งคัน
คือเข้ามาคือเด่นมาก
เออ
คันนี้ได้สักกี่ม้าพี่ประมาณ
คันนี้สามร้อยสี่สิบตัวเดิม
เดิมๆมันไม่ใช่สามร้อยสี่สิบนี่
ๆจริงๆอ่ะของเดิมมันเป็นสองร้อยแปดสิบอันเนี้ยก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ จูนใหม่อ่า
อ๋อ นี่จูนใหม่ได้สามร้อยแปดสิบ่
ใช แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเป็น E ยี่สิบก็ได้สามร้อยสี่สิบตัว
มันมันแน่นจังเหรอพี่
อืมแต่จริงๆ Evo แน่นเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยเพราะว่ามันมันทำมาดีมันทำมาครบ
คันนี้ช่วงล่างเป็นช่วงล่างอะไรพี่
อันเนี้ยช่วงล่างเป็น Tein Monoflex แล้วก็ปรับไฟฟ้า
อ๋อ ก็เลยแบบว่าเออ
อ่า
มีความนิ่มด้วย แล้วก็ยังแบบ
ใช่ใช่
ซิ่งได้ด้วยถูกไหม
ใช่แล้วบูชยางก็ทำใหม่ทั้งคัน
แสดงว่าคันนี้ restore เต็มระบบ
ใช่ชุดใหญ่
ทำมากี่ปีแล้วพี่
น่าจะปีกว่าๆแต่ว่าก็ทำเสร็จก็ค่อยๆแต่งอ่าตอน
ค่อยๆแต่งตามสไตล์ไอโตกิ
อ่า
อุ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว
เล่นเมื่อกี้ก็รู้แล้ว
boost กี่บาร์พี่คันนี้
น่าจะประมาณบาร์หก
โอ้โห บาร์หก
ใช่ครับ
ในเทอร์โบเดิม
ใช่ อันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นเทอร์โบ bi-ceramic อะเป็นเทอร์โบ MR
เทอร์โบแต่ง
อ่าเป็นเทอร์โบ MR
อ่า มันก็จะแบบได้ความแบบดึงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ มันจะปิดมันจะติดบูทไว
โอ้ยอุ้ยไม้นี้หายากนี่
ใช่ไม่เดี๋ยวนี้แพงมากไม่พวงมาลัยเนี่ยกรอบนี่เป็น Ralliart หมดเลยครับ
อุ้ยอู้ใช่ใช่
เออ
แพงแพง
เออใช่เดี๋ยวนี้หายาก
แว่วๆว่าเห็นในไมค์มานี่ต้องมีแบบหลักกับใกล้ๆเกือบแสน
เห็นเขาขายกันแสนกว่าบาทนะ
เห็นราคาแล้วโอ้โหไม่ต้องปิดแอร์เลยเหรอพี่
ไม่เป็นไรเราไม่ไม่ได้กดหมดไง
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้โห
อ่า นิดนึงก็ติดบูทขึ้นมาละ
โอ้โห
อ่า
คันนี้สามร้อยสี่สิบมาที่รอบประมาณเท่าไหร่อะไร
ใช่ น่าจะนี่แหละ
หกพันอะไรอย่างงี้ไหม
ประมาณใช่
โอ้แต่มันขับ
ขับดี
ดีมากเลยนะ
ใช่รถมันจะแน่น
อืม คันนี้กับสกายไลน์พี่ชอบคันไหนมากกว่ากัน
ๆชอบคันนี้คันนี้มันทันใจไง
โอ้ย โอ้ย พี่ไม่บอกผมเลยกูน่ากลัว
อุ้ยขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมมันขนาดนี้เลยอะนี่มันสามร้อยสี่สิบจริงเหรอพี่ ผมว่าสี่ร้อยต้องมีนะ
จริง ไม่รู้เหมือนกันน่าจะสามร้อยสิบ
มันมาไวมากเลยเนาะ
มันมันไม่ใช่สามร้อยห้าสิบแน่ๆอะ
ใช่ อันเนี้ยมันเป็นพอดีมันเป็นเครื่องไมเวก
อ๋อ
เออมันเป็นเครื่องเก้ามันก็จะมันจะมาไว
โอ้โห นี่ขนาดไม่ปิดแอร์เนี่ย
อ่าฮะใช่
แล้วแน่นมาก
ใช่อีโวกันแน่นๆโอ้ขายแต่ว่าแพงก็ซ่อมซ่อม
คันนี้ถ้ามีคนขอซื้อพี่ขายไหม
restore ไปแต่งไปแพงกว่าตัวรถอะอ่า
พอบอกได้ไหมพี่ว่างบพี่ทำไปประมาณเท่าไหร่ละ
คันเนี้ยซื้อมาเจ็ดแสนแปด
อ่า
แต่ restore ซ่อมแต่งอีกล้านกว่า
โอ้โหย
เออ
ซึ่งปกติราคา evo 9 MR ในตลาดเนี่ย เขาจะ rate อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
จริงๆ evo 9เนี่ยปัจจุบันถ้าตัดมาจากญี่ปุ่นแพงนะตัดมาคันหนึ่งต้องมีลานละยัง
อ่า มาจากญี่ปุ่นเดิมๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ยังไม่ได้ทำยังไม่
ยังไม่ได้ทำเลยก็ล้านละ
restore ยังไม่ได้รวมจดประกอบยังไม่ได้รวมสพมอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าถ้าเป็นเก้าจะแพง
แล้วเครื่องไมวิกด้วยหายากด้วยเนาะ
ใช่เครื่องมันแพงที่เครื่องนี่แหละแล้วก็พวกกันชนอ่า
อืม เพราะว่าเหมือนกับพวกสามสี่ห้าก็เริ่มราคาเริ่มขึ้นกันหมดแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่รถญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้แพงหมดแล้วครับ
แล้วสิบอะพี่ยังยังแบบราคาเป็นไง
สิบอะยังได้อยู่นะ
หรอ
ก็ถูกกว่าแต่ว่าสิบเนี่ยเหมือนรถเขาปีใหม่สัมปทานมิตรอะไรเงี้ยก็จะแพงกว่าเก้า
อ๋อว่าแต่ feeling มันได้มากเลยอะ
อ่า ใช่ใช่
มันมากเอาพี่เอกซัดอีกแล้ว โอ้โหยโอ้ยอันนี้มันเป็นเต็ดซิ่งหรือเปล่าพี่
กำลังดีกำลังดี
มันเข้าโคตรโหดเลยอะเดี๋ยวตรงตรงไว้นู่นก็ได้
เอาตรงไปนะ
ตรงไปเรื่อยๆเลย โหดมาก โอ้ย โอ้โห ไปสุดเท่าไหร่เนี่ย อยากให้ดูได้จริงนั่งอยู่อย่างนี้ตลอดทางเลยแบบโอ้โห
ขับสนุกมากอีโว
ไม่เรารถนิ่งมากเลยเนาะ
ใช่
ใช่ใช่
สวัสดีครับ แล้วพบกับ SBK Drive ครับ โอ้โห โหด้ามเกียร์มันยาวเหมือนกันนะพี่
อ่าใช่คันโอ้ถ้าเป็นสกายไลน์กินธรรมดายาวกว่านี้อีก
เอาแต่ของพี่เปลี่ยน quickshift แล้วใช่ไหม
ไม่ถ้าหกเป็นแบบนี้เลย
โหเกียร์มันเหมือนกระบะเลยอะ
อ่าคล้ายๆถ้าเป็นสามสี่นี่คือวีโก้เลย
ขอลองนะ เฮ้ย คลัตช์นิ่มกว่าที่คิด
อ่าขับง่าย
คลัตช์นิ่มเลย
อันนี้คือมันเดิมหมดเลยมันไม่มีอะไรเลยนะหัวฉีดเดิม
เดิมหมดเลยแล้วคลัตช์เดิมเหรอพี่โอ้ยเดี๋ยวนะ
อ่า
พี่มันต้องมีปรับแบบว่าเฟืองทงเฟืองท้ายเหมือนเหมือนอิมปะ
ไม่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 
มันมันโหดขนาดเนี้ยมันตึกตักตึกตักอะ
เออ เพราะมันเป็น GSR อ่าใช่แต่วงเลี้ยวมันจะกว้างหน่อยเวลากลับรถอะไรเงี้ย
อ๋อ มันยังไม่ชินเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเราปิดแอร์แล้วก็ต้องตรงนี้
อ่าใช่
มาบอ่ะ ขอลองนะครับอุ้ยอุ้ย ไม่เอาแล้ว <laughs> น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ใช่
โอ้โหขับดีมาก
ขับดีอีโวถ้าขับแล้วจะรักเลย
แล้วรถมันไปตามมือเลยป่ะพี่
ใช่ใช่คันเนี้ยมันมันประกอบมาดีนะคือปกติอีโวเวลาเขาทำอ่ะเขาจะมาหลังคาชิ้นตูดชิ้นหน้าชิ้นใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยหลังคากระตูดมันมาคันเดียวกัน
หลังคากับตูดมาคันเดียวกันก็เลยมาได้ได้ทั้งอันตรงนี้
อ่าคือตูด ใช่รถมันก็เลยไม่บิด
อ่า
อ่า
แต่คันนี้มีสปอร์ตตัวถังเพิ่มด้วยใช่ไหมพี่
ไม่มีไม่มีไม่มีแบบนี้เลย
โอ้โหขับดีว่ะ
อ่า คือถ้าเป็นเจ็ดแล้วมาใส่หลังคามีเนียมใช่ไหม
อ่าอ่า
ข้างบนมันก็จะไม่มีคานรถเวลาเลี้ยวมันก็จะมีเสียง
มันจะไปแอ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 ปหน่อยอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าใช่คันเนี้ยหลังคามันเป็นก้าวโครงมันเป็นก้าวเวลาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเรามันก็คือเหมือนก้าวแท้ๆทำดีๆครบมานี่แหละ
อืม อ่า แต่คันนี้ก็คือถูกกฎหมายต่อนู่นนี่นั่นเส่ร็จเรียบร้อยหมด
อ่า ใช ใช่ ใช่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 
โอ้โห daily ได้
ขับได้นี่พี่ก็ขับทุกวัน
พี่ขับทุกวันอีกแล้วเหรอ
ใช่ขับทุกวันก็เราทำรถให้มันดีใช่ป่ะ
เออ
แล้วเราขับไปไหนก็ได้เนี่ยเดี๋ยวหลังสงกรานต์จะขับไปภูเก็ตเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ค่าน้ำมันกี่หมื่นพี่
ไม่เป็นไรเราเราเอา feel
อ๋อโอเค
เออเราชอบขับอยู่แล้วไง
อ่า
อ่า
แต่กันชนเก้านี่มันก็แพงไม่ใช่เหรอพี่มัน
แพงต้องมีห้าหมื่นมั้งห้าห้าหมื่นห้า
โดนหงโดนหินอะไรอย่างงี้ แบบบางคนเขาก็แบบซีเรียสอะเนาะ
ใช่ คือถ้าเป็นถ้าใจพี่อ่ะถ้าแบบโดนหินอะเราก็แค่ทำสี
อ่า
อ่า
แบบผมกลัวแบบแปะแล้วเข้าไป โอ๊ย
อ่า
อะไรต้องซ่อมอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ไฟอะแพงไฟเก้าแท้ๆอะแพง
แล้วเก้าธรรมดากับเก้า MR นี่มันแบบต่างกันไหมพี่
อ่าเอ็มอาร์ถ้าพี่จะไม่ผิดเฟืองท้ายมันจะเป็นมันจะแข็งกว่านี้
แต่อันนี้คือเฟืองท้าย
อ่า
GSR ถูกไหม
GNR ใช่มันจะเป็นหก speed ถ้าเป็น MR ถ้าไม่ถ้าถ้าถ้าพี่ให้ข้อมูลผิดขออภัยนะ
อืม
เออมันก็จะเป็นห้า speed มั้ง
คันนี้มันโบออฟเดิมใช่ไหม
เดิมหมดเลย
ขอถึงว่ามันไม่มีแบบฟิวฟิวฟิว
จริงจริงๆตอนที่มันมามันเป็นโบออฟซิ่งพี่ถอดออกเองอะ
อ้าวทำไมอ่ะพี่
เพราะว่ามันคายบูททิ้งเออเวลามันฟิวเนี่ยคือมันคายบูททิ้งเราจะมาอีกทีก็ต้องรอบูทถูกปะ
อ๋อ อ่าอ่า
อันเนี้ยเวลามันคายเสร็จเราต่อโบออฟมันดีดกลับ บูทมันก็จะต่อเนื่องมันก็จะขับดี
แล้วไอ้ ในหน้าปัดที่เป็น high low อะไรนั่นคืออะไรพี่
อ่าอันนั้นคือโหมดโหมดว่าอยากให้ขับแบบไหนเป็น snow เป็น
หรอ
ถนนเป็นอะไรโอ้โหติดใจติดใจ
แต่ถ้าสมมติเราค่อยๆปล่อยคลัตช์มันก็แบบ โอ้โห เนียน
อ่า
เนียนกริบ
อืม
พอแล้วครับ SBK ได้แค่นี้พอ เดี๋ยวรอรุ่นที่สองว่าขับดีกว่า
อ่า
ออก
ขับสบาย
โอ้โห
ทำให้ความสุขมันล้นออกจากหน้าคุณขนาดนั้น
จะดูผ่านได้แบบยิ้มตลอดทางแบบ
อ่า
มันอะไรกันครับเนี่ยนี่มันรถอะไรกันครับเนี่ย
คือส คือสมัยก่อนนะพี่ anti มันมากเลยนะเพราะว่าเรายึดติดกับรถสปอร์ตถูกป่ะ
เออ
ก็ไม่คิดว่าไอ้รถพวกนี้มันจะดีกว่ารถสปอร์ตหรอกมันจะดีกว่ารถสปอร์ตได้ยังไงจริงไหม
ในเมื่อมันเป็นสี่ประตูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
เอ อพอคิดแบบเนี้ยแบบพออันเนี้ยขนาดตอนที่ซื้อรถมันโทรมรถมันไม่สวยไปขับยังเฮ้ยแง่ดีอ่ะพอทำสมบูรณ์เสร็จโหโคตรดี
โอ้โห
อ่าโหใน
ไปแม่งไปทั้งคันนี่อะ
ใช่ในโค้งเลี้ยวเลิฟนี่ดีมาก
โอ้โหแต่ไม่กล้าเลี้ยวจริง
ใช่
ไม่ชิน
ใช่แต่ถ้าหลุดก็หลุดเลยครับสี่เห็นเขาว่านะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ถ้าถ้าไปแล้วคือไปเลย
เออถ้าถ้าหลุดแล้วหลุดเลยเพราะรถมันไม่มีอาการ
มันมันว้าบแวบไปเลยเลย
อ่าอ่ามันจะเป็นก้อนๆรถมันจะแบบเหมือนน้องมิ้นมาลองขับ
เป็นยังไงบ้างครับรถยี่สิบสอง
ใจเต้นตึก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 
รู้สึกดี
คือคือมินว่า feeling อ่ะ มันแรงแบบแรงแบบปลอดภัย แต่ก็ไม่ได้แรงแบบนุ่มนวลอ่ะ มันดูกดแล้วก็แบบดิบดิบเถื่อนเถื่อนอธิบายไม่ออกคือมันดูเถื่อนเถื่อนดิบดิบๆตามสไตล์ยุคเก้าศูนย์อะนะแต่ว่า
อ่า อันนี้มันเก้าศูนย์ป่ะพี่
สอง
อันนี้
ไป
พันแล้วเหรอ
เป็นปีสองพันสองพันหกครับ
สองพันหก
อ้าวเหรอแต่ว่า feeling อ่ะมันมันนิ่งๆ
อาจจะดิบๆหน่อย
มันนิ่งแต่มันก็ดูเถื่อน แต่มันก็ไม่ได้แบบโวยวายอ่ะ คุณเข้าใจ feeling ปะ <laughs> ไม่รู้จะคนดูจะนึกออกไหมล่ะ
feeling มันอารมณ์แบบเป็นรถซิ่งที่ผ่านยุคสองพันมาแล้วเนาะที่แบบ ต้องบอกว่าพี่เอกทำถึงครับนี่ ยกความดีความชอบให้ข้างหลังเลย
คือคือมันได้ความใครใครใครที่ชอบรถที่แบบออกดิบดิบมันก็ให้ความดิบแต่มันก็ไม่ได้โวยวายอ่ะ
มันเป็นดิบที่สบายอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออมันดิบ
มันมันสบายมันผ่านความสบายมาแล้วอ่ะ
มันดิบที่สบาย แต่ก็น่ากลัวนะ ไม่ใช่ไม่น่ากลัว
พี่เอกขายเท่าไหร่วะคันนี้
เออไม่คือคือ
สองล้านกว่า
คือความน่ากลัว
ไม่นะขอลองขอลองไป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 
อะไรเนี่ย อันนี้เกี่ยวอะไรเนี่ย
สามเกียร์เดียวพอนะครับ โอ้ยโอ้ยพอแล้วครับ พอแล้วครับ พอแล้วครับน่ากลัวครับ
โอ้ยความสุขมันล้นออกจากตา ออกไหนเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยวเราไปกาญจนาภิเษกแล้วเราไปถ่ายข้างนอกรถกันดีกว่าเดี๋ยวกาญจนากาญจนา
อ้าพอแล้วเลิกเลิกคือเลิก พอใจแล้วเนี่ยอุ้ยมันดีมาก มินเข้าใจคือที่พี่เอกบอกพี่เอกเขาบอกว่าเขาชอบเขามี R3 4ใช่ไหมที่เราเคยมารีวิวกับมีคันนี้เขาบอกเขาชอบคันนี้มากกว่า
ใช่ แล้วถ้าเป็น S สองพันเนี่ยพี่
สองพันเนี่ยมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะสามคัน
มันจะเป็นแบบ
feel ไม่เหมือนกัน
อ่า เราต้องมีครบให้ครบแบบ King of JDM จริงๆพี่ก็ขาด
อ่า
Supra ปะ
ซุปเปอร์โอ้โห
จริงๆ Supra พี่เคยนั่งอะพี่ว่า feel คล้ายๆ Skyline
อ่า
เรื่องหกสูบขับหลังพี่ว่าคล้ายๆคันนั้น
โอ้
แต่ว่ามันจะต้องโมรถมันจะต้องโมมันถึงจะสนุก
โอ้
แต่มินก็ชอบคันนี้มินว่ามันเป็นแรงที่ขับกำลังสนุกอะ
ใช่
มันเป็นรถที่ขับสนุกอะเอาอะ
คือคืออยากอยากเล่น อยากกดก็กดเล่นได้เลย หรืออยากขับชิลๆมันก็ชิลให้ได้อะไรอย่างเงี้ยต้องมาทางนี้อะดิ test drive เรามาประกอบใส่นี่เอง โคตรเท่ คนถ่ายคุยกับพี่เอกได้เลยเดี๋ยวมิน insert รถให้
อ่า ไปขับกันมาแล้วเรียบร้อย <laughs> ขับดีมากเลยพี่
ครับ
รอบรถนี่มีคันนี้แต่งอะไรบ้างครับ
จริงๆก็ EVO อ่ะพี่ชอบประมาณนี้ แต่ที่ใส่เพิ่มก็คือมีลิ้นหน้า MR
ดินหน้า MR แล้วข้างหลังเป็นไรพี่
อ่า
อันนี้ก็ MR เหมือนกัน
อ่าอันนี้เป็นสติ๊กเกอร์เฉยๆข้างหลังเดิม
ข้างหลังเดิม
อ่าใช่
ล้อเป็น BBS
ร้อย RMR
อันนี้คือ BBS MR ของตัว
ใช่
Evo เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ก็เลยเออผมก็เลยแบบว่ามันก็เลยแบบไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้โป่งออกมาเนาะ
ใช่ ใช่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 
สเปค Evo ที่เราเห็นตามโบชัวมันก็จะประมาณเนี้ยเนาะ
ใช่ แบบนี้เลยใช่ครับ
อ๋อ ล้อตรงรุ่น
ใช่เป็นล้อ option
ยาง AD
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ใช่ครับศูนย์แปด R
แล้วพาไปดูข้างหน้าหน่อยพี่
ได้ครับ
กันชนเป็น
อ่าเป็นเก้า
เป็นศูนย์เก้า
อ่าเป็น evo เก้า
กันชนเป็น evo เก้า
ใช่ลิ้นหน้าจะเป็น MR
ลีน่าอ๋อ ไอตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ลิ้นหน้าตรงนี้ใช่
ก็คือหายากจัดเลย
ใช่ก็จะหายาก
โอ้โห
อ่า
แล้วพี่ก็มี Ralliart ตรงฝากระโปรง
อ่า ใช่แล้วเป็นอะไรละ
อันนี้คือฝากระโปรง Ralliart เลยป่ะพี่ หรือว่าอันนี้มันเป็นตัวแต่ง
ไม่ไม่เป็น เป็นฝากระโปรงเดิมแต่ว่าช่องดักลมอ่ะเป็น Ralliart
อ๋อ ฝากระโปรงเดิมช่องดักลมเป็น Ralliart ขอขอดูเครื่องหน่อยได้ไหมพี่
ใช่ ได้ครับได้ครับ
นี่คันนี้ก็โหสวยมาก ไฟหน้าเหมือนเบิกมาเนี่ย
อ่าใหม่มาก
พี่เบิกไฟหน้ามาใหม่ปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มือสองแต่สภาพดี
โอ้โหไฟหน้าใหม่มาก
สวยมาก
นี่ดูเครื่องกันดีกว่าครับ โอ้โห
อืมเครื่องเดิม
แน่น
ใช่มาจากญี่
ก็เดิมนะ
เดิมมีแค่ head มาจากญี่ปุ่นอ่า head เนี่ยเป็น head ซิ่งมาจากญี่ปุ่น
เฮซิ่งแล้วก็หม้อน้ำ GReddy
อ่ามานำ GReddy เทอร์โบเป็น MR
เทอร์โบ MR แล้วมันดูยังไงพี่ เดี๋ยวก็มันก็ดูไม่
เห็นเห็นเขาบอกว่าใบมันจะเป็นเซรามิกสีทองต้องถอดออกมาถึงจะเห็น
ผมก็ดูไม่รู้เนาะ
ๆโอ้
อ่า
อ๋อ กองก็เป็นตัวกองบิด
เป็นบิด ใช่ครับ
แต่ก็ยังเป็นกองที่หัวใส่กับหัวเดิมอยู่เนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่ะลอง โอ้โหแล้วก็ของแต่งตามสไตล์ ITOKI นะครับ ก็จะมีฝาน้ำมันเครื่องครับ อันนี้เหมือนจะเห็นว่ามีขายอยู่ที่ร้านนะฮะ
มีมีครับมีมี
มีขายด้วย
มี
tie-in หน่อยพี่ราคาอะไรฝาน้ำมันเครื่อง
เจ็ดพันห้าครับ
เท่าไหร่นะ
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า
อ่ามีหลายลูกมาเลือกได้เลยครับ
ฝาน้ำมันเครื่องพี่เอกบอกว่าราคาเจ็ดพันห้าร้อยบาท
อ่า
แล้วถ้าเป็นฝาเนี้ยพี่ นี่
อันนี้พันสาม
อุ้ย
อันนี้ราคาเข้าถึงได้
ราคา เข้าถึงได้
ใช่ของใหม่ด้วยนะ
ของใหม่ด้วย
อ่าของใหม่ อันนี้มันมีเบิก อันนี้มันไม่มีเบิก
อ่
อ๋อ
อ่า
า
แต่ดูใหม่
แล้วตัวเนี้ยพี่มีขายไหม
อันนี้ไม่มีครับ ไม่มี
แต่สั่งได้ไหม
จะเอาหาให้ได้
ถ้าอยากได้ก็ต้อง
อ๋อมันคือตัวโช้คปรับโช้คเนาะ
ใช่เขาเรียกว่า EDFC ครับ
EDFC มันใช้กับโช้ค
ใช่
Tein ได้ทุกรุ่นไหม
ทุกรุ่นครับ รุ่นทุกรุ่นที่แบบสามารถปรับเนิร์ดได้
อ่า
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 ก็คือใช้ตัวไฟฟ้าได้เลย
ใช่ก็
ถ้าใครอยากได้ก็
บอกมาได้
บอกมาได้
นะให้
แล้วค้ำอ่ะพี่ค้ำค้ำ
คำนี้เป็นคำเดิม
อ๋อค้ำเดิมเหมือนตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ อันนี้คือคำเดิม
เขาดีมาเลยอย่างนี้เหรอ
โหเท่ว่ะ
ใช่
เพิ่งรู้ว่า evo ใช้แบตก้อนเล็กนะเนี่ย
ใช่ครับ
ปกติเขาย้ายไปข้างหลังกันไหม
ไม่ก็ถ้าถ้าเขาทำเป็นเหมือนสไตล์อเมริกาเขาก็ย้ายไปข้างหลัง
อ๋อ แต่นี้คือสไตล์แบบ JDM เด
อ่าเดิมๆใช่
ิ มๆอ๋อมันก็เป็นแบบนี้ไปอะเนาะ
ใช่ครับ
ได้คุยกับพี่เอกได้เลย เดี๋ยวอิง insert รถให้
แต่ของญี่ปุ่นจริงก็มี แต่นี้มันมาจากญี่ปุ่น
ไหนพี่ราคาเท่าไหร่ฝาได้ มันมันโอ้ย โอ้ย โอ้ย พี่ไม่บอกผมเลยโอ้น่ากลัว
คันนี้สามร้อยสี่สิบตัวเดิมๆ
โอ้โหขับดีมาก
ขับดีอีโวถ้าขับแล้วจะรักเลย
มันนิ่งแต่มันก็ดูเถื่อน แต่มันก็ไม่ได้แบบโวยวายอ่ะ คุณเข้าใจ feeling ปะ?